อากาศมีแรงกระทำต่อวัตถุ สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิทยาศาสตร์แสนสนุกครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอากาศกันนะครับ แต่ มีใครจำได้ไหมครับว่าเมื่อคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันไป ถ้าจำไม่ได้น้องๆสามารถคลิกที่ปุ่มทบทวนเพื่อทบทวนคาบที่แล้วได้เลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้ พี่อยากจะถามน้องๆว่า น้องๆเคยเป่าลูกโป่งกันหรือเปล่าครับ พี่ขอเดาว่าคงเคยเป่ากันทุกคนใช่ไหมล่ะครับ แล้วน้องๆรู้ไหมครับว่าอะไรที่ทำให้ลูกโป่งขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราเป่า นั่นก็เพราะว่าในขณะที่เราเป่าลูกโป่งนั้น เราได้เป่าอากาศข้างในเข้าไปในลูกโป่ง อากาศจะไปดันให้ลูกโป่งขยายใหญ่ขึ้นยังไงล่ะครับ แต่แล้วถ้าเราเป่าอากาศเข้าลูกโป่งเรื่อยๆล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นนะ แต่พี่ว่าน้องๆคงรู้คำตอบกันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า เมื่อเราเป่าให้อากาศเข้าลูกโป่งเรื่อยๆ จะทำให้ลูกโป่งมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นั่นก็เพราะว่าเมื่อเราเป่าให้อากาศเข้าไปในลูกโป่ง อากาศข้างในจะเกิดแรงดันอากาศทำให้ลูกโป่งมีขนาดใหญ่ขึ้นได้นั่นเองครับ และวันนี้เราจะมาศึกษาเรื่องอากาศมีแรงกระทำต่อวัตถุกันนะครับ ก่อนอื่นน้องๆรู้ไหมครับว่าอากาศนั้นคืออะไร เรามาทำความรู้จักกับอากาศกันดีกว่านะครับ โลกของเรานั้นถูกห่อหุ้มด้วยชั้นบรรยากาศหลายชั้น เพื่อปกป้องโลกจากรังสีของดวงอาทิตย์และวัตถุที่อยู่นอกโลก และสิ่งมีชีวิตบนโลกยังใช้อากาศในการหายใจอีกด้วย อากาศเป็นสิ่งที่มีตัวตน มีน้ำหนัก ต้องการที่อยู่และสัมผัสได้ ซึ่งอากาศนั้นจะประกอบไปด้วยโมเลกุลของแก๊สต่างๆ มากมาย โดยจะมีแก๊สไนโตรเจน 78% แก๊สออกซิเจนอีก 21% และแก๊สอื่นๆ อีก 1% โดยสิ่งมีชีวิตใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจ โมเลกุลของอากาศเคลื่อนที่ไปมาได้อย่างอิสระ และตลอดเวลาในทุกทิศทาง โดยจะเคลื่อนที่ชนกันเองและชนกับวัตถุต่างๆ ที่ล้อมรอบ น้องๆทราบไหมครับว่า อากาศที่อยู่รอบตัวเรา มีสมบัติที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ มีแรงดันอากาศ แรงดันอากาศคือ แรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางตั้งฉากต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ หมายถึงพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง มีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตร มีการนำแรงดันอากาศไปใช้ประโยชน์ เช่น หลอดฉีดยา ลูกยางดูดกระจก และการดูดน้ำจากขวด ถ้าน้องๆยังไม่เข้าใจ เรามาทำกิจกรรมดังต่อไปนี้ดูนะครับ เอาล่ะครับเราจะมาทำการทดลองแก้วน้ำมหัศจรรย์กันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมซึ่งอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีดังนี้ครับ แก้วใส่น้ำเกือบเต็ม1ใบ กระดาษแข็งรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดใหญ่กว่าปากแก้ว1แผ่น หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนการศึกษากันแล้วครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกให้นำกระดาษแข็งมาวางปิดไว้ที่ปากของแก้วน้ำ แล้วหลังจากนั้นให้คว่ำแก้วน้ำโดยด้านที่มีกระดาษลงชิดกับฝ่ามือ รอเวลาสัก5วินาทีแล้วให้เอามือออกแล้วสังเกตผลที่เกิดขึ้น เป็นอย่างไรบ้างครับน้องๆหลังจากที่ได้ดูศึกษากิจกรรมนี้ไปเมื่อสักครู่ น้องๆเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าน้ำไม่ไหลออกมาจากแก้วเป็นเพราะอะไรกันนะ เราไปสรุปผลการศึกษาพร้อมๆกันเลยครับน้องๆแปลกใจไหมครับว่าทำไมน้ำจึงไม่ไหลออกมาจากแก้ว จากกิจกรรมการที่น้ำไม่ไหลออกมาจากแก้วที่มีกระดาษปิดไว้เพราะว่า แรงดันอากาศภายนอกได้ดันกระดาษไว้นั่นเองครับ เนื่องจากแรงดันอากาศภายในแก้วนั้นน้อยกว่าแรงดันอากาศภายนอก ทำให้น้ำไม่สามารถไหลออกมาได้ และอากาศที่อยู่รอบๆก็จะดันผิวของแก้วทุกๆทิศทางดังรูปครับ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าอากาศมีแรงกระทำต่อวัตถุ เอาล่ะครับเรามาดูปัจจัยที่มีผลต่อความดันอากาศ ปัจจัยแรกก็คือขนาดของแรงที่กระทำซึ่งก็คือน้ำหนักของวัตถุ สามารถสังเกตได้ดังนี้ครับ เมื่อน้ำหนักของวัตถุกดทับอากาศน้อยจะทำให้อากาศบริเวณวัตถุมีความดันน้อย แต่เมื่อน้ำหนักของวัตถุกดทับอากาศมากหรือวัตถุมีน้ำหนักมากอากาศบริเวณรอบๆวัตถุจะมีความดันมาก ปัจจัยที่2คือ พื้นที่ที่ถูกแรงกระทำซึ่งก็คือพื้นที่ของอากาศที่ถูกกดทับด้วยวัตถุ มีหลักการสังเกตดังนี้ครับ พื้นที่ของวัตถุสัมผัสอากาศน้อยจะทำให้อากาศมีความดันมาก เพราะจากภาพพื้นที่ของวัตถุสัมผัสอากาศน้อยก็จริงแต่มีน้ำหนักมากจึงทำให้อากาศบริเวณวัตถุมีความดันมากนั่นเองครับ พื้นที่ของวัตถุ สัมผัสอากาศมาก จะทำให้อากาศมีความดันน้อย เพราะจากภาพพื้นที่ของวัตถุสัมผัสอากาศมากก็จริง แต่มีน้ำหนักน้อยจึงทำให้อากาศบริเวณรอบๆวัตถุมีความดันน้อยด้วยเช่นกันครับ หลังจากที่น้องๆได้ทำกิจกรรมไปกันแล้ว ทำให้ทราบว่าอากาศนั้นมีแรงดันที่กระทำต่อวัตถุที่อยู่รอบๆแล้วน้องๆรู้ไหมครับว่าอากาศแต่ละที่นั้นมีความดันไม่เท่ากัน น้องๆสามารถสังเกตได้จากเวลาที่เราไปอยู่ในที่สูงๆจะทำให้เราหูอื้อ เป็นเพราะอะไรนั้นเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ น้องๆก็พอจะเข้าใจเรื่องของความดันอากาศกันไปพอสมควรแล้วนะครับ อย่างที่พี่ได้พูดไปเมื่อสักครู่ว่าเวลาที่เราอยู่ในพื้นที่ที่มีความสูงต่างระดับกันนั้น จะทำให้ความดันอากาศและความหนาแน่นต่างกัน เดี๋ยวพี่จะเปรียบเทียบให้น้องๆเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับ สมมุติว่ามีคนยืนต่อตัวกัน5คน น้องๆคิดว่าคนที่เท่าไหร่จะรับน้ำหนักมากที่สุด ใช่แล้วครับ คนที่จะรับน้ำหนักมากที่สุดก็คือคนแรกที่อยู่ต่ำสุด ไปจนถึงคนสุดท้ายที่อยู่บนสุดจะไม่ได้รับน้ำหนักอะไรเลย ความหนาแน่นและความดันของอากาศก็เหมือนกันครับ เมื่อเราอยู่บนพื้นโลกในระดับปกติ ความหนาแน่นและความดันอากาศก็จะมีมาก และเมื่อเราอยู่ที่สูง ความหนาแน่นและความดันของอากาศก็จะน้อยลงตามลำดับความสูงนั่นเองครับ และสาเหตุที่ทำให้เราหูอื้อเมื่อเวลาอยู่ที่สูงหรือขึ้นเขา ก็เนื่องจากตอนที่เราอยู่ข้างล่าง อากาศข้างนอกหูจะมีความดันเท่ากับข้างในหู แล้วร่างกายก็จะปรับของมันเองครับ แต่พอขึ้นไปที่สูงที่ที่มีความหนาแน่นของอากาศเบาบางกว่า ทำให้อากาศข้างในหูมีความดันมากกว่าข้างนอก ทำให้อากาศข้างในดันออกมา จึงเกิดอาการหูอื้อนั่นเองครับ และพี่ก็มีวิธีแก้หูอื้อมาบอกน้องๆด้วยนะครับ วิธีแก้ก็คือให้น้องๆลองหาว และอีกวิธีก็คือกลืนน้ำลายครับ เราจะรู้สึกว่าข้างในหูมันจะขยับขยับ แล้วเดี๋ยวอากาศข้างในหูก็จะปรับของมันเองครับ หลังจากที่เรารู้จักความดันอากาศมาเยอะแล้ว แล้วมีใครรู้ไหมครับว่าในชีวิตประจำวันของเรานั้นได้ใช้ประโยชน์อะไรจากความดันอากาศบ้างนะ น้องๆอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับ ถ้าอยากรู้แล้วเราไปหาคำตอบกันเลยครับ ประโยชน์ของความดันอากาศ การถ่ายของเหลวโดยสายยางจากภาชนะหนึ่งไปยังอีกภาชนะหนึ่งที่อยู่ต่างระดับกัน เรียกว่าการลักน้ำ การใช้แป้นยางดูดติดกับกระจก เพื่อยึดสิ่งของให้ติดกับกระจก เนื่องจากความดันอากาศภายนอกมากกว่าความดันอากาศภายในแป้นยาง จึงกดหัวแป้นยางให้ดูดติดกับกระจก การดูดน้ำออกจากขวดโดยใช้หลอดดูด การดูดของเหลวเข้าหลอดหยดหรือเข็มฉีดยา การเจาะกระป๋องนมต้องเจาะ2รูเพื่อให้อากาศในกระป๋องนมมีความดันอากาศเท่ากับความดันภายนอกกระป๋องนมทำให้สามารถเทนมออกจากกระป๋องนมได้ เอาล่ะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่น้องๆจะมาทำกิจกรรมสนุกๆกันแล้วนะครับ โดยกิจกรรมนี้มีชื่อว่าแจ็คช่วยด้วย ถ้าพร้อมแล้วน้องๆไปสนุกกันเลยครับ สรุป อากาศเป็นสิ่งที่มีตัวตน มีน้ำหนัก ต้องการที่อยู่และสัมผัสได้ น้ำหนักของอากาศมีแรงกดหรือแรงดัน โมเลกุลของอากาศเคลื่อนที่ไปมาได้อย่างอิสระ และตลอดเวลาในทุกทิศทาง โดยจะเคลื่อนที่ชนกันเองและชนกับวัตถุต่างๆที่ล้อมรอบ ทำให้เกิดแรงดัน รอบทิศทางเรียกว่าแรงดันอากาศ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ หลังจากที่ได้เรียนเรื่องอากาศมีแรงกระทำต่อวัตถุกันไปแล้ว น้องๆ สนุกกันไหมครับ คาบหน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรนั้น น้องๆ อย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ